หลังสุดท้ายกับโครงการบ้านทาวน์โฮมย่านวัชรพลเพิ่มสินครับหลังสนามบินดอนเมืองผ่อนเริ่มแค่ 12,000 บาทเท่านั้น
จะเป็นยังไงวันนี้ผมจะพาไปดูครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ The Connect 28 ครับโครงการตัดบนถนนวัชรพลกับถนนเพิ่มสินนะครับกับพื้นที่ 18 ตารางวา 110 ตารางเมตรสำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่จอดรถได้ 1 คันสบายๆเลยนะครับที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้อีก 1 คันกับสวนหย่อมบริเวณนี้คุณเสกจะพาไปดูในบ้านนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่โซนห้องนั่งเล่นก่อนแล้วนะครับ อย่างที่เห็นครับ อันนี้มี sofa bed ขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับให้มันเป็นแบบนอนได้ แล้วก็นั่งดูหนังได้สบายๆเลย ถ้าสังเกตดูนะครับนี่ครับผลระยะดีมากเลย แล้วก็ด้านหน้าเองครับ อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้ built-in ครับ สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยมาสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ มีพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สามารถวางทีวี แล้วก็ soundbar ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับผมมาดูกันต่อครับ โซนนี้ก็จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นยังไงก็ได้ โดยตรงนี้ครับเราเซตไว้ให้สามารถทำกิจกรรมในครอบครัว สามารถมากินข้าวนั่งเล่น หรือนั่งคุยกันตรงนี้ได้ หรือจะเอาเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นมาวางเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เพราะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ ถัดไปนะครับ ตรงโซนนี้จะเห็นเป็นพื้นที่ด้านล่างเนี่ยก็จะสามารถ set up เป็นครัวฝรั่งก็ได้ เพราะเหมาะกับการทำอาหารที่ไม่ต้องมีกลิ่นอะไรมากมายเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างสามารถเปิดระบายกลิ่นได้ง่าย ๆ แต่สำหรับใครครับที่ชอบทำอาหารแบบมีกลิ่นหรือต้องใช้ทำอาหารหนักๆหน่อย ด้านนอกครับเราพามาดูกันที่ครัว built-in ของครัวไทยนะครับก็จะว่ามี sink แล้วก็มีโซนเนี่ยสามารถทำอาหารแบบหนักใช้เตาแก๊สใช้อะไรได้เต็มที่เลย แล้วก็จะเห็นว่าด้านขวามือเองครับเราเว้นพื้นที่ไว้ให้แล้ว สามารถวางตู้เย็นตรงนี้ แล้วก็เครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยเพราะมีก๊อกน้ำแล้ว set up มาให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านนอกเองฝั่งข้างนอกนะครับเราตามไปดูนะครับ ก็จะสามารถเป็นพื้นที่ซักล้างครับ แล้วก็มีพวกปั๊มน้ำอยู่ด้านนอก เป็นเก็บสาธารณูปโภคอยู่ด้านนอกให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ก่อนจะขึ้นมาชั้น 2 ครับ ข้างล่างเองก็มีห้องน้ำในการรับแขกด้วยนะครับ ห้องน้ำในการรับแขกนะครับ สามารถให้เพื่อนๆที่เวลาเข้ามาครับ ก็ใช้ห้องน้ำด้านล่างได้ โดยที่ไม่ต้องไปกวนชั้นด้านบนเลย แล้วเดี๋ยวชั้นบนเป็นยังไง ให้ปีโป้พาไปดูกันครับ ไปครับ
มากันที่ชั้น 2 ครับ บริเวณนี้นะครับจะมี 2 ห้องนะครับ เป็นห้องอเนกประสงค์แล้วก็อีก 1 ห้อง master bedroom พร้อมกับห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าห้องเล็กของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับสำหรับเด็กๆได้เลยนะครับกับเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ติดผ้าม่านกันแสง UV ให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนี้นะครับสำหรับเด็กๆที่ อยากจะนอนแยกกับคุณแม่นะครับก็สามารถนี่ใช้เวลาส่วนตัวในห้องนี้ได้เลย เรา built-in ให้แบบนี้เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับเราแถมให้ทุกชิ้นนะครับไปกันต่อที่ห้องอเนกประสงค์กันดีกว่า ห้องนี้นะครับมีความพิเศษคือเราทำเป็นห้องโล่งๆไว้ให้แล้วนะครับ พื้นที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นพื้นกระเบื้องยางกันน้ำนะครับกันปลวกแล้วก็กันไฟด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับสามารถ built-in เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ หรือจะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องสำหรับ baby ทั้งสองคนนะครับก็ยิ่งสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผ้าม่านตรงนี้นะครับเราติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผ้าม่านโปร่งแสงกับผ้าม่านทึบแสง ตัวลวดลายผนังนะครับบริเวณทางด้านในนะครับก็จะเป็นการตกแต่งแบบเรียบหรูนะครับก็ให้ความเป็น modern นะครับสำหรับห้องนี้ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อะไรได้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับห้องนี้เดี๋ยวไปกันต่อที่ Master Bedroom มากันเลยครับกับห้อง Master Bedroom กับเตียงขนาด 5 ฟุตแบบอย่างนี้เลยนะครับ เตียงใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับห้อง Master แล้วก็มีแอร์ใหม่ติดตั้งมาให้ด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะครับผ้าห่มหรือหมอนตรงนี้นะครับ แถมให้ทุกชิ้นเลย แถมเรายัง built-in ผนังแล้วก็กรอบรูปติดตั้งมาให้แบบนี้นะครับ ให้ความเป็น luxury สุดๆ เลยสำหรับห้อง Master Bedroom ถัดมาที่ปลายเตียงครับ ปลายเตียงตรงนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์แบบคุณภาพของ Concept กับ Index สามารถ ขยับบริเวณนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับ ตามใจของคนอยู่อาศัยได้เลยนะครับ บริเวณนี้จะทำเป็น walk-in closet เล็ก ๆ อีกหนึ่งบริเวณก็ได้เหมือนกันนะครับ กับโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็รับแสงธรรมชาติบริเวณนี้ได้เลยนะครับผ้าม่านติดตั้งมาให้หลายจุดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านกันแสงแล้วก็ผ้าม่านทึบแสงนะครับ ก็เรียกได้ว่าครบครันมากๆ พร้อมอยู่เลยครับสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าห้องน้ำเนี่ย มีจัดเป็นส่วนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มากันที่ห้องน้ำชั้น 2 นะครับ กับสุขภัณฑ์โมเกนนะครับ แล้วก็มีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่มาให้ด้วยนะครับ กับบริเวณโซนเปียกโซนแห้งกั้นเป็นบริเวณอาบน้ำให้แบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าครบครันมากๆ แล้วก็มีคุณภาพมากๆ แถมเรารับประกันทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับสุขภัณฑ์ของบ้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปกันให้อีกทีว่าบ้านหลังนี้มีอะไรที่เป็นจุดโดดเด่น แล้วก็พูดถึงเรื่องสินเชื่อกันอีกทีหนึ่งไปกันดีกว่า
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวทาวน์โฮม 2 ชั้น กับโครงการ The Connect 28 วัชรพลเพิ่มสิน ซึ่งตั้งอยู่บนถนนวัชรพลตัดกับถนนเพิ่มสินเลย
โครงการนี้นะครับยังมีความพิเศษอีกนะครับ ยังมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะครับ กับโครงการนี้นะครับบอกได้เลยว่าผ่อนไม่แพงนะครับ เริ่มต้นแค่ 12,000 บาทเท่านั้น สถานที่ที่นี่นะครับโครงการนี้ยังใกล้กับสนามบินดอนเมืองอยู่ด้านหลังสนามบินดอนเมืองแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง แถมยังใกล้กับรถไฟฟ้านะครับสายสีแดงนะครับที่วิ่งมาทาง สนามบินดอนเมืองด้วย
แล้วถ้าสนใจนะครับติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย
แล้วก็คลิปหน้านะครับ พวกเราจะพาไปรีวิวที่ไหนกันต่อนะครับ คอยติดตามได้ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ